สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ นี่เจ้าดั้มทุนน้อยก็มาทำไฟแล้วนะครับ อยู่ร้านช่างอีทนะครับ ช่างกำลังเดินสายไฟให้นะครับ ก็เดินสายไฟเสร็จก็ เอาไปทำสีก่อน แล้วค่อยมาทำแอร์ ทำแอร์ก็ต้องมารื้ออีก ใช่ไหมพี่อีท
สบายมากครับ
<laughs> ช่างบอกสบายมากครับ ดูครับนี่ ช่างจัดชุดใหญ่เลยนี่ เรียกทีมงานมาเลยครับนี่ เอ้าสายดึงดับเขายังไม่ได้ใส่เหรอ เอามาให้แล้วดิ
ไปเขียนข้างในปะ
เฮ้ยช่างโชว์เอาสายดึงดับไว้ไหนเนาะ จริงๆจะมีสายดึงดับด้วยนะครับ หายไปไหน
เพื่อนบ้านออก
ดู
โอ้มาจากไหนครับ
หาสาวครับ
<laughs> โอ้ช่างกลืนครับ นี่ครับนี่ อีทไดนาโมนะครับ เทหม้อน้ำ ไอ้สายดึงดับช่างโชคไม่ใส่ให้ซื้อมาแล้ว ไม่ แล้วช่างจะ เดินสายยังไง บิดกุญแจดับยังไง
จริงหน้าเขาจะเจาะรูให้นะ
ไหนเจาะตรงไหน
เจาะรูเอาสายออกอ่ะ
อ๋อ
มันไม่มีรูต้องเดินข้ามคานออกมาอย่างนี้ <laughs> มันไม่มีรูออก
อ๋อไม่มีรูออก
ก็เลยต้องห้อยอยู่ข้างล่าง
โอ้ไม่มีรูออกอ่ะ
จริงมันต้องมีรู
จริงๆมันต้องมีใช่ไหม
ใช่นี่เขาอุดหมดเลยไม่มีรูสักนิดเลยก็เลยต้องเดินข้าม
ก็หัวยังงามๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ยังงามๆอยู่เหล็กยังงามๆอยู่ครับ ไม่มีรอยผุ พี่เอไม่มีสายดึงดับเหรอ
ไม่รู้เลย ให้ผมเดินสายไฟผมเดินสายไฟอย่างเดียวหรอ
ก็จะสตาร์ทยังไงล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามีก็เอามา
มีสายดึงดับแต่ช่างโชคไม่ได้ใส่ละมั้งผมซื้อมาอยู่
อ๋อ ไม่รู้แล้วเขามาแบบไหนครับก็เอาแบบนั้น
แต่เดิ นสวิตช์กุญแจอะไรหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ๋อแต่สตาร์ทได้แต่ดับไม่ได้
นั่นแหละ
ต้องผูกเชือกเอา
เองเจ้านาย
<laughs> ครับ เดี๋ยวทำให้แต่ตัวดึงดับมันทำงานเนอะ
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่ออยู่นู่นก็ได้ไปทำแท่น ดึงดับอยู่นู่น ให้มันสตาร์ทแล้วเวลาดับก็ตัวดึงดับทำงานก็โอเคถือว่าโอเค
ใช้รีเลย์สองหน้าอีก มีรีเลย์สองหน้า ใช้รีเลย์สองหน้าหนึ่งตัว
ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าลูกลอย แต่ก่อนขึ้นไหมครับเกณฑ์น้ำมัน ขึ้นไหม
คือยังไม่ได้โตเลยครับผม
แต่เกณฑ์น้ำมันขึ้นอยู่มันขี่ได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าถังลูกลอยใช้ได้หรือเปล่า
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวจะต่อสายไปให้ครับเผื่อถ้าใช้ไม่ได้ก็ซื้อลูกลอยใส่แค่นั้น
ครับครับ ครับนั่นแหละ
จะเดินสายไว้ให้ตรงนี้
ครับเดินสายครับ
แล้วค่อยมาเสียบ
เอาทุกอย่างเลย ระบบครบ
แอป เอ้ย ไอ้นี่ของพี่เสร็จแล้วเด้อนี่ ได้แล้วใส่แล้วต่อสายให้แล้ว ออกมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเรามาเอาพรุ่งนี้ก็ได้คันนี้ เนาะ ก็นั่งกินน้ำกับพี่อีทก่อน
เนี่ยมันเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะ ลูกค้า กูเอาทิ้งจนไม่รู้จะเอาทิ้งแบบไหนแล้วเด้อ แบบไหนไม่รู้เลย
เดี๋ยวสวยครับ
เล่นไม่เหมือนชาวบ้านจะเหมือน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวสวยครับ
ไอ้นายนั่งกระติกใส่อะ ดูที่มันเขียนแม่งดู อะไร
คนจะเก่งมีศิลปะ
เว้ยศิลปะ
ดูลูกโตเก๋มันเต็มร้านเลย เป็นลายให้
ใช่ไหม
เป็นลายเต็มร้าน
เขียนเหมือนกันใช่ไหม
รถ
ฮะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ช่างอิททำงานก่อนครับ เดี๋ยวเสร็จก็ช่างกลืนช่างนาย ช่างยืดนะครับก็จะบิน ไปชุมพลบุรีนะครับไปทำเฮ็ดสีความหล่อ ตัวนี้ก็น่าจะไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนอยู่ร้านจูเนียร์นะครับ เอาเข้ามาเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ